Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu.
สิ่งที่ พิเศษอย่างหนึ่งนะครับจากบทเรียนนี้ที่คุณจะได้ไปนอกไปจากการปรับคมก็คือคุณจะได้นำเทคนิคเรื่องของ layer มาใช้กับการปรับคมทำให้คุณเลือกที่จะให้ภาพมันคมเป็นเฉพาะจุดในภาพได้นะครับซึ่งน่าสนใจอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณเลือกที่จะให้ตรงไหนในภาพคมก็ได้เนี่ยคุณก็สามารถ control ส่วนน่าสนใจของภาพนั้นออกมาได้ทั้งฉากนะครับ ทำได้ทั้ง Portrait แล้วก็ Landscape นะครับ ภาพนี้เป็น layer cake นะครับถูกถ่ายด้วยค่า f ที่ค่อนข้างกว้างทำให้คุณเห็นส่วนที่จะคมชัดถูกโฟกัสนะครับก็คือมันกว้างมันเลยทำให้ส่วนที่เหลือๆเนี่ยเบลอไปเกือบหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เรียนเรื่อง layer นะครับคุณก็จะปรับคมไปทั้งภาพเห็นไหมฮะทำให้ไอ้ส่วนที่มันเบลอๆอยู่เนี่ยถูกเร่งเม็ด grain ให้ชัดขึ้นคือยังไงมันก็ชัดไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเร่งการปรับคมเท่าไหร่ก็ตามนะครับ วิธีการปรับคมในบทเรียนนี้เราจะใช้วิธีการ unsharp mask เดี๋ยวคุณจะต้องมาเรียนกับผมในคลิปนี้นี่แหละอีกสักพักนะครับ ก็จะต้อง ทำการ duplicate layer ขึ้นมาก่อนนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือ duplicate layer โดยการกด Ctrl J ใน Windows หรือว่า Command J ใน Mac คุณก็จะได้ layer 1 เพิ่มเข้ามาบน layer background ตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ filter นะครับแล้วก็เลือก sharpen นะครับจากนั้นเลือก unsharp mask นะครับ unsharp mask จะมี scale อยู่3 scale ด้วยกันนะครับก็คือ 1 amount amount เนี่ยเป็นปริมาณความเปรียบต่างของ ขอบภาพระหว่างสี2สีครับ ก็คือเช่นสี2สีคืออะไรบ้างคือบริเวณขอบสีเห็นไหมครับขอบสีระหว่างสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ขอบสีระหว่างเนี่ยครับบริเวณขอบอะไรอย่างเงี้ยขอบวัตถุขอบจานกับสีฟ้าสีออกคล้ำๆระหว่างสีฟ้าสว่างกับสีค่อนข้างเทาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือปริมาณขอบภาพ ส่วนค่า radius นะครับจะคำนวณจาก รัศมีของขอบภาพนะครับยิ่งถ้าเกิดคุณเร่ง amount ไปมากๆแล้วคุณเพิ่ม radius เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ภาพดูน่ากลัวมากขึ้นนะครับดูหนาขึ้นนะฮะ ทำให้ภาพดู เหมือนแบบยังไงอะมีความหนาของอันนี้มากขึ้นทำให้ เม็ดพิกเซลที่สว่างสว่างมากขึ้นนะครับเม็ดพิกเซลที่มืดก็จะมืดมากขึ้นตามไปด้วยดังนั้นเนี่ย radius คุณก็ต้องคำนวณดูดีๆอาจจะทำให้เกิด halo ได้ในที่สุดในกรณีที่ถ้าคุณเพิ่มไปมากๆนะครับ และสุดท้ายคือ scale threshold เป็นปริมาณพื้นที่ความเปรียบต่างที่จะถูกปรับคม ยิ่งถ้าคุณเพิ่มขึ้นไปมากนะครับพื้นที่ที่มีความเปรียบต่างสูงๆจะถูกปรับคมในขณะที่พื้นที่ที่มีความเปรียบต่างน้อยๆจะไม่ถูกปรับคม เอาไว้ใช้สำหรับ เพิ่มพื้นผิวที่ นวลๆเช่นแก้มเด็กอะไรเงี้ยคือแก้มเด็กปกติเขาจะเนียนอยู่แล้วใช่ไหมครับก็จะคมบริเวณขอบภาพเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพคนเหมือนกันแต่ว่าเป็นภาพคนที่มีผิวหน้าขรุขระหรือเม็ดสีด่างๆขึ้นมา มันจะส่งผลเสียแทนในการเพิ่มค่า threshold นะครับคุณจะต้องทำความเข้าใจดีๆนะ threshold เนี่ย เป็นได้ทั้งผลดีและผลเสียในการใช้งานนะครับคุณจะต้องคำนวณดีๆอย่างภาพเนี้ย ผมจะเร่งไปสักประมาณ150นะครับสักประมาณ150โดยที่ใช้ radius ประมาณ2ก็พอละก็คือรัศมีระหว่างขอบภาพที่2พิกเซลนะครับและตรงนี้ก็ใช้150โดยที่มีค่า threshold ประมาณ10นะครับประมาณเนี้ย เนี่ยครับ ซูมออกก่อนนะครับ คุณจะเห็นว่ามันค่อนข้างหยาบถ้าหยาบมากขึ้นคุณจะต้องลดอาจจะลด radius หรือลด amount ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น 1.2 แล้วกัน สัก 1 หรือสัก 1 ประมาณนี้ก็ได้นะครับประมาณ1แล้วกัน เนี่ยครับกำลังดีนะครับ threshold ไว้สัก 10 นะครับ ผมก็กดโอเคดูระหว่างภาพที่ปรับคมนะครับกับไม่ปรับคมเห็นไหมครับนี่คือปรับคมนี่คือไม่ปรับคมนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการปรับคมเฉพาะบริเวณตรงนี้เราก็ต้องกด Option Key ใน Mac หรือว่า Alternate Key ใน Windows ค้างเอาไว้แล้วเลือก Mask นะครับ ไอ้ส่วนที่ถูกปรับคมจะถูกซ่อนด้วยสีดำนะครับคุณก็เปลี่ยนเป็นพู่กันเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม X เพื่อสลับเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น foreground เป็นสีดำคุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็ค่อยๆระบายโดยที่คุณอาจจะ กำหนดค่า opacity ในการระบายไงครับไว้ที่100ก็คือให้แสดงเห็นเลยหรือว่าค่อยๆระบายให้มันชัดขึ้นก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับมันจะถูกเริ่มระบายด้วยค่าประมาณ 48% ที่ผมเซตไว้อย่างเงี้ยระบายซ้ำอีกทีก็จะอยู่ที่ 96% อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ให้ถูกมันคมอ่ะให้พื้นที่ตรงนี้ถูกปรับคมขึ้นมา นี่ครับ นี่คือไม่ปรับคมอันนี้คือปรับคมเท่านี้ครับการใช้งาน Unsharp Mask นะครับคุณก็จะเข้าใจเรื่องการใช้งาน Unsharp Mask แล้วนะแล้วก็เอาเรื่องของ Mask Layer เข้ามาประยุกต์ใช้ในการปรับคมทำให้คุณกำหนดพื้นที่การปรับคมในภาพได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับยิ่งถ้าคุณใช้กับ ตัวเลือกพื้นที่ ก็จะยิ่งได้ประสิทธิภาพและความคมเพิ่มมากขึ้นของขอบอะไรเงี้ยเช่นถ้าคุณอยากจะให้เค้กมันคมเป็นพื้นที่เฉพาะตัวเค้กเท่านั้นอะไรเงี้ยคุณก็ทำได้นะครับก็ใช้เทคนิคนี้นะครับในการปรับคมเฉพาะจุดสวัสดีครับ